ครับสวัสดีครับพี่น้องผม เสียงใจผู้ไทยพาเลาะคือเก่าเหมือนเดิมเนาะพี่น้องเนาะ ครับบรรยากาศตลาดมีนบุรีครับ ด้านหน้านะครับโซนนี้ จะเป็นโซนทางเข้าตลาดมีนบุรีครับ นะฮะนี่คือบรรยากาศด้านหน้าตลาดมีนบุรีนะฮะ ทางรถเนาะรถเฮาครับทางนี้ ด้านหน้าตลาดมีนบุรี ทางนั้นจะเป็นตลาดนัดครับ ด้านประตูด้านเฮาครับ ร้านทำผมร้านนี้ ครับผมจะเป็นตลาดนัดนะครับ นี่ฮะนี่คือ ทางเฮานะครับพี่น้องผม นี่จะเป็นธนาคารกรุงไทยครับ ส่วนนี้จะเป็น ภาพบรรยากาศนะฮะตลาดมิ่นนะฮะ ช่วงสายๆกับคนก็จะคึกคักคึกคืนอยู่พี่น้องผม เป็นร้านค้าร้านขายร้านตัดปอกตัดผมนะฮะ ร้านคลินิกเฮ็ดแขวเฮ็ดฟัน กองสุ่มพี่น้องผม กองสุ่ม นะฮะนี่คือภาพบรรยากาศพี่น้องครับ
คนก็เดิน
ครับบรรยากาศตลาดมิ่นครับ ร้านเครื่องครัวพี่น้อง
ดูดิน้อยนะมันขอต่ำเนาะมันตกเศร้า
ร้านขายอุปกรณ์เครื่องครัว นะฮะโซนทางนี้ก็จะเป็น ลานจอดรถพี่น้องครับ
ก็เนี่ยเขาไปขายแล้วมุมหนึ่งขาโค้งมาเลย
โซนทางบนจะเป็นโซนอาหารการกินนะครับ จะเป็นโซนอาหารการกิน ร้านค้าตลาดสดนะฮะ
ขอบคุณมากนะ
โซนนี้โซนอาหารครับ ก็จะนั่งกินอาหารเต็มเลยครับตรงเทียงนี่ คึกคักคึกคืนขนาดพี่น้องเลย จะเป็นสองเถงนะครับ ผู้คนจะมาหานั่งกินข้าวกินอาหารครับ ภาพบรรยากาศตลาดมิ่นนะครับ รถกระหลายพี่น้องเลย จะโซนร้านค้าร้านขายนะครับ เป็นร้านเฮ็ดแควเฮ็ดฟันนะ โซนนี้จะเป็น ร้านขายของเพชรเล็ดร้านท่องฟ้า คิวโรโตหนองจอกตัวนี้ นี่ฮะ โซนร้านค้าร้านขายนะครับ ร้านขายทองก็มีร้านขายยาก็มี หลายๆสิ่งหลายๆอย่างพี่น้องครับ เพราะว่าจะ คลิปนี้ผมจะไม่ได้เข้าไปตลาดครับ พาเลาะเบิ่งร้านค้าร้านขายประจำนะครับ ร้านตัดผม เอาภาพบรรยากาศโซนทางนอกมาเฮอเบิ่งครับมื้อนี้ ไม่ได้เข้าไปตลาด ร้านขายผ้าครับ ผ้าเป็นเมตร ร้านทำฟัน นี่คือบรรยากาศตลาดมิ่นนะครับ หน้าธนาคารไทยพาณิชย์ครับส่วน
มันมายังมันเหลียวรถมายัง
นี่ครับจะเป็นบรรยากาศนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม